วิเคราะห์บอล 5 คู่แบบสั้นๆ ได้ใจความกับนายอั๋น ตะบันบอล ประจำวันพฤหัสบดีที่ 26 ธันวาคม วันนี้ช่องเราเอามาฝาก 5 คู่เหมือนเดิม และสำหรับใครอยากดูบอลสดแบบคมชัด หรืออยากได้บอลคู่ไหนเพิ่มเติม แอดเรามาได้เลย หรือสแกนที่หน้าจอที่เห็นเข้ามาได้เลย หน้าช่อง 5 คู่เมื่อวานมาตามนัด 1 เจ๊า 1 วันนี้จัดให้ใหม่อีก 5 คู่ครับ วันนี้จัดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้ง 5 ทีมครับ เริ่มที่คู่แรกแมนเชสเตอร์ซิตี้พบเอเวอร์ตันเวลาทุ่มครึ่ง สำหรับงานนี้เชื่อลึกๆเลยว่าทีมเยือนเอเวอร์ตันไม่น่าจะยันไหวเหมือน 2 นัดที่เจอกับอาร์เซนอล 0-0 และเชลซี 0-0 อีกแน่ เพราะเงื่อนไขกับสถานการณ์มันค่อนข้างต่างกัน ประกอบกับนั่นอาจจะเป็นช่วงที่เกมรับของพวกเขาเล่นได้แจ่มที่สุดเลย ทว่าการเผชิญหน้ากับเจ้าถิ่นแมนซิตี้ซึ่งกำลังอาการหนักและไม่มีทีท่าว่าจะกลับมามั่นใจสุดๆได้ในเร็วๆนี้ เพราะผลงานมันย่ำแย่ไปถึงจุดที่กุนซืออย่างเป๊ป กวาร์ดิโอล่าคือเต็ง 2 ที่จะถูกปลดออกจากตำแหน่งเฉยเลย อย่างไรก็ดีเกมนี้คือโอกาสทองที่พวกเขาจะคัมแบ็กมาได้ ซึ่งการเผชิญหน้ากับคู่แข่งที่เน้นซื้อเกมรับและเกมรุกไม่เอาไหนแบบนี้ ถ้าพวกเขาจะเดินเครื่องบดเข้าใส่เพื่อหวังปิดสกอร์เก็บ 3 คะแนนในรังเหย้าตัวเอง ก็คงไม่ยากเกินความสามารถ แต่อาจจะติดที่เรทราคาเปิดมาสูงไปสักหน่อย ณ เวลานี้แนะนำอยู่รองประคองตัว ฟันธงรองเอเวอร์ตัน 1.5 สกอร์ที่คาดเอเวอร์ตันแพ้แค่ 1-0 คู่ที่ 2 เชลซีพบฟูแล่มเวลา 4 ทุ่ม น่าจะเป็นลอนดอนดาร์บี้ที่ตึงมือสำหรับทั้งสองฝ่ายอย่างแน่นอน เพราะไม่ว่าจะเป็นเจ้าถิ่นเชลซีที่เพิ่งจะจบจืดเสมอเอเวอร์ตัน 0-0 นั่นเลยทำให้พวกเขาต้องเร่งเครื่องให้หนักกว่าเดิม แต่เกมนี้กับการลงสนามต่อเนื่องติดๆกันก็อาจจะมีการโรเตชั่นหรืออาการกรอบล้าตามมากันบ้างไม่มากก็น้อย แถมการเผชิญหน้ากับฟูแล่มที่กำลังอยู่บนเส้นทางไร้พ่าย 5 เกมลีกรวด ชนะ 1 เสมอ 4 ซึ่งก็อาจจะดูไม่โอเคสักเท่าไหร่กับผลงานที่มองผ่านๆ แต่ระดับบุกเจ๊าสเปอร์ 1-1 ถล่มไบรตัน 3-1 และยันเสมออาร์เซนอล 1-1 กับเสมอลิเวอร์พูล 2-2 ถือเป็นฟอร์มการเล่นในระดับที่ไม่ธรรมดาแล้ว ฉะนั้นด้วยเกราะกำบังหนาขนาดนี้ขนาดแพ้วิวยังไม่มีปัญหา เชื่อว่ามีโอกาสรับทรัพย์สูง แนะนำอยู่รองประคองสกอร์ดีกว่า ฟันธงรองฟูแล่ม 1.25 สกอร์ที่คาดฟูแล่มแพ้แค่ 1-2 คู่ที่ 3 นอตติงแฮม ฟอเรสต์พบท็อตแฮม ฮอตสเปอร์ เวลา 4 ทุ่ม ต้องยอมรับว่าเจ้าถิ่นฟอเรสต์กำลังโหดเหี้ยมและเหนือชั้นขึ้นไปเรื่อยๆ หลังโชว์ฟอร์มเทพเก็บชัย 4 จาก 5 หนท้ายในลีกแพ้แค่ 1 และผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำรวมทั้งสิ้นกว่า 8 ประตู ยิ่งได้บู๊ในรังเหย้าตัวเอง ก็ยิ่งเพิ่มดีกรีความตึงมาขึ้นเป็นเท่าตัว ขนาดแอสตันวิลล่าที่ว่าแน่ๆ ก็ยังบุกมาแพ้ถึงที่อีกด้วย ประกอบกับทีมเยือนสเปอร์ ซึ่งสภาพความพร้อมของทีมยังไม่ดีขึ้น จากปัญหาตัวเจ็บที่ค่อนข้างกระทบเยอะ แถมล่าสุดเปิดหน้าแรกจนพ่ายให้กับลิเวอร์พูล 3-6 คาบ้านตัวเอง ก็ต้องยอมรับว่าเกมรุกดี แต่เกมรับยังต้องแก้อีกเยอะ นั่นทำให้ตลอด 2 นัดที่ผ่านมา ทุกรายการพวกเขาเสียไปแล้วกว่า 9 ประตู เอาจริงๆปัญหามันลากยาวมาตั้งนานแล้วเหมือนกัน ฉะนั้นไม่แปลกที่สื่อหลายสำนักจะเห็นตรงกันว่าเจ้าบ้านมีโอกาสเปิดรังชนะได้ไม่ยากเย็น แนะนำอยู่ต่อรอรับทรัพย์ ฟันธงต่อฟอเรสต์ 0.25 สกอร์ที่คาดฟอเรสต์ชนะ 2-1 คู่ที่ 4 วูล์ฟแฮมป์ตันพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเวลาเที่ยงคืนครึ่ง วูฟเพิ่งไล่ต้อนเลสเตอร์ 3-0 ในเกมล่าสุดก็จริง แต่ภาพรวมไม่น่าไว้ใจเพราะ 4 นัดก่อนเจ๊งชัยเรียบ และแพ้คารังติดต่อกันมา 2 แมตช์ ล่าสุดเจอกับรองบ๊วยอย่างอิปสวิชบุกดีดคาบ้าน 1-2 อย่างไรก็ตามพวกเขาเพิ่งเปลี่ยนเฮดโค้ชก่อนแมตช์ถล่มจิ้งจอกสยาม จึงน่าจะลงเล่นต่อเนื่องด้วยความมั่นใจ และเน้นเต็มที่เพื่อเก็บคะแนนในบ้านให้ได้ในรอบหลายๆเกม แมนยูผู้มาเยือนก็ไม่ได้พกฟอร์มเก่งมาเยือน ล่าสุดเจอบอร์นมัธกระทุ้งคารัง 3-0 เท่ากับเสียถึง 7 ลูกตลอด 2 นัดหลัง และสะกดชัยนอกบ้านเจอหนเดียวตลอด 6 ทริปล่าสุดเช่นกัน มองแล้วก็ไม่ได้มีดีไปกว่าหมาป่า ทรงนี้ไม่น่าเสี่ยงต่อ เชื่อว่ามุมแบ่งคะแนนมีความเป็นไปได้มากสุด ฟันธงรองแข้งหมาป่าครึ่งลูก สกอร์ที่คาดเสมอกัน และคู่ที่ 5 คู่สุดท้าย ลิเวอร์พูลพบกับเลสเตอร์ซิตี้เวลาตี 3 ภาพรวมเทียบกันไม่ติด โดยฝั่งลิเวอร์พูลเข้าวินในบ้าน 5 จาก 6 นัดที่ผ่านมากระทุ้งไป 11 เม็ด เสียแค่ 2 พร้อมนำโด่งเป็นจ่าฝูง ประกอบกับไร้พ่ายต่อเนื่องมา 12 เกมในลีก ขณะที่เลสเตอร์ออกทะเลกู่ไม่กลับ เมื่อพ่าย 2 แมตช์รวดแบบยิงใครไม่ได้ เสียรวมกัน 7 เม็ด แถมเจ๊งชัยเกมเยือน 3 ทริปติด โดนอัดไป 11 ลูก ยิงได้แค่ 1 ให้กับคู่แข่งมาตรฐานต่ำกว่าหงส์แดงทั้งหมด นอกจากนั้นเลสเตอร์เอาชื่อมาทิ้งไว้บนสนามแห่งนี้ 4 ทริปรวด ซึ่งมองจากความแตกต่างเรื่องผลงานและคุณภาพผู้เล่น รวมถึงทางบอลจิ้งจอกสยามน่าจะกลับบ้านมือเปล่า และวัดจากประตูได้เสียของทั้งสองทีม โอกาสที่สกอร์จะไหลขาดเกิน 3 ลูกมีสูง ราคา 3 วางบอลต่อสบายใจกว่า ฟันธงต่อหงส์แดง 3 สกอร์ที่คาดลิเวอร์พูลชนะ 4-0 สรุปบอล 5 คู่หน้าช่องเราวันนี้ คู่ 1 รองเอเวอร์ตัน 1.5 คู่ 2 รองฟูแล่ม 1.25 คู่ 3 ต่อฟอเรสต์ 0.25 คู่ 4 รองแข้งหมาป่าครึ่งลูก คู่ 5 ต่อหงส์แดง 3 และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่เด็ดของเราในวันนี้สำหรับใครอยากดูบอลสด หรืออยากได้บอลเพิ่มเติม แอดเข้ามาหรือสแกนที่หน้าจอได้เลย ก่อนจากกันไปขอให้ทุกท่านเชียร์บอลให้สนุก และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ